แกก็จะชอบเป็นแฟนพันธุ์แท้คุณชัชชาติด้วยนะฮะ
นะก็รักกันก็คิดถึงกันตลอดนะครับวันนี้คุณผู้ชมที่สำนักงานปปช.ที่นนทบุรีนะครับคุณศรีสุวรรณจรรยาครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับเดินทางมายื่นคำร้องต่อปปช.ครับให้ไต่สวนและวินิจฉัยนะครับว่าการที่ผู้ว่ากทม.ไม่ควบคุมดูแลหรือว่าปล่อยปละละเลยให้ผู้ชุมนุมที่ขออนุญาตจัดการชุมนุมคัดค้านเอเปกที่ลานคนเมืองทำผิดเงื่อนไขการอนุญาตโดยออกมานอกพื้นที่ที่อนุญาตจนเป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันกับตำรวจควบคุมฝูงชนทำให้เกิดการบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายรวมถึงทรัพย์สินข้าราชการและสาธารณะเสียหายนั้นเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือไม่นะครับทั้งนี้ครับตามที่พรบระเบียบบริหารราชการกทม.พ.ศ.
รักกัน
2528 มาตรา 49 นะครับกำหนดให้ผู้ว่ากทม.มีอำนาจหน้าที่หลายประการนะครับอาทิเช่นนะครับ 1. กำหนดนโยบายและบริหารราชการของกทม.ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับในที่นี้ก็คือกฎหมายพรบการชุมนุมสาธารณะ 2558 นะครับ 2 ครับกำหนดไว้ว่าบริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมายนะครับ 3 ครับอำนาจหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่นและต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของกรุงเทพมหานครตามมาตรา 50 ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับตามมาตรา 89 ยังระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่ามีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนและกฎหมายดังกล่าวนะครับในมาตรา 90 ยังกำหนดนะครับให้ผู้ว่านะครับมีฐานะเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่ากทมนั้นนะครับมาตรา 91 กฎหมายยังกำหนดให้เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาอีกด้วยนะครับดังนั้นครับคุณศรีสุวรรณบอกว่าการที่ผู้ว่ากทมกำหนดให้ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกทมเป็นพื้นที่ขออนุญาตจัดชุมนุมสาธารณะได้ตามพรบการชุมนุมสาธารณะ 2558 ผู้ว่ากทมก็ต้องมีหน้าที่ที่จะควบคุมดูแลให้ผู้ชุมนุมหรือกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ต้องปฏิบัติให้อยู่ในกรอบการชุมนุมสาธารณะและตามประกาศกรุงเทพมหานครเรื่อง จัดให้มีสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะนะครับนอกจากนั้นครับยังต้องถือปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่ตามในนะครับม.8 วงเล็บ 5 ครับแห่งพรบการชุมนุมสาธารณะด้วยนะครับแต่ผู้ว่า กลับละเว้นหรือเพิกเฉยเสียปล่อยให้ผู้ชุมนุมอยู่อาศัยในลานคนเมืองหรือค้างคืนได้ทั้งที่เป็นข้อห้ามจนกระทั่งเกิดการรวมตัวกันในยามเช้าและเคลื่อนขบวนออกมานะครับเกิดเหตุการณ์ปะทะกัน ผู้ว่ากทมนะครับย่อมเข้าข่ายการทุจริตต่อหน้าที่อันถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งราชการนะครับตามนัยยะทางกฎหมายทั้งนี้ครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันนะครับระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจเนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมไม่เคยออกมาเปิดเผยหรือแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ